สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำนายดวงให้กับราศีพิจิกในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ตอนนี้เปิดไพ่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะ มาดูสถานการณ์ทั่วไปเกี่ยวกับชีวิตของคุณก่อนเลยนะคะ ในเดือนนี้นะ คุณจะเกี่ยวข้องในเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เป็นหลักเลยค่ะ มันเหมือนมันเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตของคุณนะคะ เรื่องเกี่ยวกับครอบครัว เรื่องเกี่ยวกับความรัก คือมันจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ ที่มันเกิดขึ้นจากในอดีตนะ มันจะส่งผลมาถึงปัจจุบันนี้แหละ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความขัดแย้ง การพูดจาไม่เข้าหูกัน ในเรื่องเกี่ยวกับ ความมีอีโก้ ความเชื่อมั่น ไม่ฟังกันละกันอะไรเงี้ย มันจะเป็นปัญหาสะสมในชีวิตคู่ของคุณนะ ซึ่งคุณจะรู้สึกว่ามันบั่นทอนชีวิตคู่ของคุณ แต่ตัวคุณเนี่ยก็ไม่ยอมเลิกรากันไปนะคะ มันยังมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตรักของพวกคุณ แต่พวกคุณก็เหมือนไม่ค่อยได้โฟกัส ชอบไปจับผิดในเรื่องที่มันเป็นปัญหามากกว่า ทำให้สถานการณ์ความรักมันไม่ดีขึ้นสักที แต่ในเดือนนี้ถ้าเกิดว่าคุณปล่อยวางปล่อยผ่านนะคะ ให้สถานการณ์มันคลี่คลายไปด้วยตัวของมันเองอะ ความรักมันจะกลับมาเข้าใจกันมากขึ้นนะ บางทีอาจจะต้องพึ่งพาผู้ใหญ่นะคะ คนรอบข้างที่เป็นผู้ใหญ่ เข้ามาช่วยไกล่เกลี่ย เข้ามาช่วยพูดคุย ให้พวกคุณปรับความเข้าใจกันนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย พวกคุณคืออาจจะมีอายุที่ไม่แตกต่างกันนะคะ ทำให้ไม่ค่อยยอมกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็พยายามข่มกันอะไรอย่างเงี้ย มีอำนาจเหนือกัน ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันแก้ไขได้ด้วยตัวของคนสองคนไม่ได้แล้วอะ ก็อาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะคะ คนที่เขามีวุฒิภาวะมากกว่าคุณ มีประสบการณ์ทางด้านความรักมากกว่าคุณนะ เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณเนี่ย เข้ามาช่วยแก้ไขสถานการณ์นะคะ ที่เกิดขึ้นกับชีวิตรักของพวกคุณนะ มาดูกันว่าจักรวาลมีอะไรที่จะแนะนำราศีพิจิกเพิ่มเติมในเดือนนี้อีกไหมคะ จักรวาลก็ขึ้นมาแนะนำนะคะว่าในเดือนนี้ให้คุณปล่อยสถานการณ์อย่างที่มันเป็นไปนะคะ ก็คือปล่อยไปตามน้ำนั่นแหละ อะไรที่มันเกิดขึ้นก็อย่าไปฝืนอย่าไปต่อต้านนะคะ พยายามที่จะเหมือนสงบปากสงบคำอ่ะ แล้วก็ ให้ปล่อยให้มันเป็นไปอะนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องราวที่มันเป็นปัญหาอยู่เนี่ย ความยุ่งยากที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันจะไปถึงจุดจบในเร็วๆนี้แหละนะคะ แล้วก็ให้มีความเชื่อมั่นศรัทธาในความฝันของคุณนะ ถ้าคุณคิดถึงว่ามันจะต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย ก็ต้องศรัทธาในสิ่งนั้นนะคะ แล้วความฝันของคุณจะเป็นจริงนะคะ ไพ่มีอะไรจะเสริมเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของราศีพิจิกในเดือนนี้อีกบ้างไหมคะ ไพ่ขึ้นมาเสริมเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ในเดือนนี้ในเรื่องการงานแล้วก็การเงินน่ะจะส่งผลต่อชีวิตรักของคุณนะ อืม มันอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะ ที่จะทำให้ชีวิตคู่ของคุณเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ไพ่ขึ้นมาเสริมอีกว่าถ้าเกิดว่าสถานการณ์ชีวิตคู่ของคุณไม่ดีเนี่ย ต้องให้คนรอบข้างนะคะ เข้ามาช่วยเหลือคุณนะ หรือว่ามาให้คำปรึกษาเกี่ยวกับชีวิตรักให้กับคุณก็ได้นะคะ อีกใบหนึ่งก็คือไพ่บอกว่าอย่าเครียดมากในเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะ แล้วก็เติมความหวานให้แก่กันนะคะ คุณก็คิดว่าชีวิตรักเนี่ยมันเหมือนคอมฟอร์ตโซนให้กับคุณนะ แล้วก็เพิ่มความสบายใจให้แก่กันนะ ให้พยายามทำตัวเป็นที่พักใจให้แก่กันเนี่ย มันจะทำให้ความรักของคุณดีขึ้นนะคะ เปิดไพ่เกี่ยวกับคำแนะนำนะคะของนางฟ้านะ ไพ่ก็ขึ้นมาว่าถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องกุ้มใจ คิดหาทางออกไม่ได้เนี่ย ให้คุณเขียนออกมานะคะ อืม เพราะว่าการเขียนเนี่ยมันเหมือนเป็นการสื่อสารกับตัวเองนะ แล้วก็คุณน่ะจะได้พบคำตอบบางอย่างที่คุณไม่คาดคิดนะคะ จากการเขียนของคุณนะคะ อีกใบหนึ่งไพ่บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกวิตกกังวลเนี่ย พยายามอย่าลงมือทำอะไรเองนะ ให้ขอความช่วยเหลือจากคนอื่น นั่นก็สอดคล้องกับไพ่ก่อนหน้านี้ที่เปิดขึ้นมานะคะว่าถ้าเกิดว่าคุณแก้ไขสถานการณ์หรือเหตุการณ์หรือปัญหาไม่ได้เนี่ย ให้พยายามขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะคะ เพราะว่าคนที่อยู่รอบนอกเนี่ยเขาจะมองออกว่าปัญหาของคุณน่ะมันมีทางแก้ไขยังไงนะคะ เขาก็จะแนะนำแนวทางที่เหมาะสมนะคะ ที่ตรงจุดให้กับคุณนะ แล้วก็สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ย บางทีเนี่ยมันควบคุมไม่ได้ เพราะว่ามันอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่คุณทำในชาติที่แล้ว ส่งผลนะมาถึงชาตินี้นะ เกี่ยวกับบุญ เกี่ยวกับกรรมอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยก็พยายามยอมรับนะคะ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็พยายามที่จะปรับความเข้าใจกัน หรือว่าปรับบางสิ่งบางอย่างให้มันดีขึ้นนะคะ แล้วก็พยายามที่จะเหมือนอย่าเครียดนะ กับสถานการณ์เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะ เปิดไพ่เกี่ยวกับโชคลาภของราศีพิจิกนะคะ ในเดือนนี้นะ คุณอาจจะมีโชคลาภมาจากเด็กนะคะ คนที่มีอายุน้อยกว่า ค่อนข้างที่จะเป็นคนหัวการค้า เด็กคนนี้เขาอาจจะนำโชคลาภมาให้คุณได้นะคะ แล้วก็โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยให้คุณระมัดระวังในเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายนะในเดือนนี้ อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่คุณจำใจจะต้องเสียไป หรือว่ามีเรื่องเสียเงินเยอะกว่าปกตินะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือในเรื่องเกี่ยวกับความวิตกกังวลในเรื่องชีวิตรักของคุณนะ มันอาจจะส่งผลต่อชีวิตคุณได้นะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าเออไม่อยากที่จะโฟกัสในเรื่องอื่นเลย นอกจากในเรื่องเกี่ยวกับคู่เกี่ยวกับเรื่องความรักนะ ดังนั้นเนี่ยก็ให้พยายามจัดการในด้านอื่นในชีวิตของตัวเองด้วยนะคะ นอกเหนือจากความรักนะ เลขนำโชคของคุณในเดือนนี้นะคะ มีเลข ศูนย์ห้า แล้วก็ ศูนย์สี่ นะคะ ในเดือนนี้ก็ขอจบคำทำนายของราศีพิจิกไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ